จากข่าวดังนะคะเกี่ยวกับครอบครัวหนึ่งค่ะที่ตัดสินใจนำร่างของลูกสาววัยสองขวบซึ่งเสียชีวิตจากโรคมะเร็งสมองนะคะเข้าสู่กระบวนการแช่แข็งด้วยความหวังว่าเทคโนโลยีในอนาคตจะทำให้เธอฟื้นขึ้นมาอีกครั้งค่ะนำมาสู่สารคดีเรื่อง
แต่เรารู้ว่าเราจาก ยากมาก
Hope Frozen นะคะผลงานของผู้กำกับหน้าใหม่พาลินวีเดลค่ะล่าสุดไปคว้ารางวัลใหญ่สารคดียอดเยี่ยมจากเทศกาลภาพยนตร์ San Antonio Independent Film Festival นะคะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ มีนาคมที่ประเทศเอกวาดอร์ค่ะ เทศกาลภาพยนตร์นี้นะคะมีหนังส่งเข้าประกวดกว่า เก้าร้อย เรื่องจาก แปดสิบห้า ประเทศค่ะโดยเป็นหนึ่งในเทศกาลหนังสำหรับคนทำหนังอิสระเขาเปิดกว้างนะคะกับการนำเสนอประเด็นหลากหลายค่ะ โดยก่อนหน้านี้ Hope Frozen เคยคว้ารางวัลสำคัญระดับนานาชาติคือรางวัลภาพยนตร์สารคดีนานาชาติยอดเยี่ยมจากเทศกาลหนังสารคดี Hot Docs นะคะที่โตรอนโตประเทศแคนาดาเมื่อปี สองพันสิบเก้า ก็แจ้งเกิดสารคดีเรื่องแรกของผู้กำกับไทยไปไกลเลยค่ะในหลายเทศกาลภาพยนตร์กว่า ยี่สิบ แห่งทั่วโลกรวมถึงได้รับสิทธิ์เสนอชื่อเข้าชิงออสการ์โดยไม่ต้องผ่านข้อกำหนดในการเข้าฉายในโรงภาพยนตร์ของสหรัฐอเมริกาก่อนและก็ยังคว้ารางวัลสารคดียอดเยี่ยมในเทศกาลหนังหลายแห่งนะคะเช่นที่เปรูอุรุกวัย แม้จะไม่ได้เข้าฉายในโรงภาพยนตร์ใหญ่บ้านเราค่ะแต่ตลอดปีที่ผ่านมาหนังเรื่องนี้เนี่ยจัดฉายตามสถาบันการศึกษานะคะเทศกาลศิลปะในไทยหากในปีนี้ก็มีแผนนะคะจะเข้าฉายในแพลตฟอร์มอื่นๆด้วยแต่ก็คงต้องรอสถานการณ์ไวรัสนะคะคลี่คลายก่อนค่ะ
อยากถามพอสตาร์ทจากทุนส่วนตัวหรือว่า ทุนจำกัดน้อยอะถามว่าทำอะไรทำอะไรบ้างอะอย่างใน
เราเอาพุทธมา หลายร้อยชั่วโมงมาปั้นมาเป็นเรื่องใช่ไหมนี่คือหน้าที่ของคนตัดต่อ เหมือนพี่อภิชาติพงศ์อ่าใช่ไหมอ่ามันมีตัวอย่าง
อ่า